สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกันย์ประจำวันที่ 21 ถึง 27 สิงหาคม 2566 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ หมายถึงความหวังนะคะ ความสดใส ความสุข ความสำเร็จ ความชัดเจนนะคะ หรือการผ่านพ้นอุปสรรคที่เกิดขึ้นได้ เรื่องของการงานนะคะ ธุรกิจราบรื่นมากขึ้น การงานหรือว่าธุรกิจใหม่ๆที่คุณทำอยู่นะคะเหมาะกับการเปิดตัวหรือนำเสนอโครงการโปรเจกต์ การเริ่มต้นแนะนำสินค้า หรือการพบปะลูกค้าพบปะผู้คนนะคะ จะสร้างโอกาสความเจริญก้าวหน้าให้กับชาวกันย์ได้ ใครที่เป็นผู้นำต่างๆ หรือทำงานมาหนักมากช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ความสำเร็จรอคุณอยู่นะคะ เป็นช่วงที่ได้รับการโปรโมท ผู้คนให้ความศรัทธาเชื่อถือคุณมากขึ้นนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ รับทรัพย์รับโชค มีโอกาสได้รายได้ไม่คาดฝันเกิดขึ้น โชคลาภฟุกๆนะคะ บางรายอาจจะขายที่ขายทาง หรือว่าได้เงินก้อนเงินมรดก ได้เงินช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนฝูงสนับสนุนก็ได้ ด้านสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะ บางรายเกี่ยวกับธาตุไฟ ความร้อนในร่างกายนะคะ หรืออากาศข้างนอกที่ร้อนเป็นต้น อาจจะทำให้คุณเจ็บป่วยไม่สบาย หรือการทำกับข้าวเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ เกี่ยวกับเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆ ต้องระมัดระวัง คนโสดนะคะ สัปดาห์นี้มีเกณฑ์พบรักที่ถูกใจ หรือจากเพื่อนเปลี่ยนเป็นแฟนนะคะ พัฒนาความสัมพันธ์ได้ หรือที่เล็งๆมานานนะคะ ก็เหมาะกับการ เปิดเผยความในใจ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ที่อยากมีบุตรก็มีเกณฑ์มีสมาชิกเพิ่ม ท่านที่ดูใจกันมานานก็เหมาะกับการมั่นหมายแต่งงาน หรือการมีวันหยุดพักร้อน การเดินทางท่องเที่ยวร่วมกัน การทำงานชิ้นใหญ่นะคะ หรือการวางโปรเจกต์ที่สำคัญบางอย่างร่วมกันเกิดขึ้นได้ในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ